อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็มาตอบคำถามผ่านแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชีนะครับ คือมาถามว่าอาจารย์คะ ขอรบกวนถามหน่อยนะ พอดีหนูทำบัญชีอยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างค่ะ บริษัทจะรับเหมาเฉพาะค่าแรงค่ะ บริษัทจะไม่ค่อยมีการซื้อของ ก็คือเมื่อไม่ซื้อของก็ไม่มีภาษีซื้อ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เพียงค่าแรง และเวลาจ่ายพพสามสิบแต่ละเดือน มันเยอะค่ะ หมายความว่าในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างของคุณเนี่ย คุณก็มีเฉพาะภาษีขาย แต่ภาษีซื้อคุณไม่ค่อยมี เพราะคุณไม่ค่อยซื้อของ คุณก็เลยบอกว่า พอถึงตอนสิ้นเดือนพพสามสิบแต่ละเดือนมันก็เยอะ แล้วคุณก็บอกต่อไปว่า เพราะเราไม่มีแวตซื้ออะค่ะ ก็คือคุณไม่ซื้อของ คุณจ่ายแค่ค่าแรงนะฮะ ค่าแรงเราสามารถคิดแวตได้ไหมคะ บริษัทจดทะเบียนภาษีซื้อภาษีขายค่ะ อ่ะ ตอบตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือบริษัทเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง เขาถามว่าการที่เขาจ่ายค่าแรงงานไปเนี่ย เขาจะคิดภาษีได้ไหม ก็คือภาษีซื้อ ถูกป่ะ เขาจ่ายเงินน่ะ
จ่ายเงินค่ะ
เขากำลังจะถามว่าเขาจะคิดภาษีซื้อที่เกิดจากการจ่ายเงินได้ไหม จ่ายค่าแรงน่ะ
คิดได้ค่ะ ถ้าเกิดเขาจ่ายค่าแรงให้กับบริษัทหรือบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มที่เขาสามารถที่จะออกแวตให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาจ่ายเงินค่าแรงให้กับบุคคลธรรมดาซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ก็เขาก็ไม่สามารถที่จะออกแวตค่าแรงให้ได้
นั่นหมายความว่าบริษัทของคุณเนี่ยส่วนมากไปจ่ายค่าแรงให้กับบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสิทธิ์ออกภาษีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ให้กับคุณ คุณก็เลยไม่มีภาษีซื้อที่เกิดจากการจ่ายค่าแรง ดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำก็คือ
ใช่ค่ะ
คุณก็ไปจ้างแรงงานที่เขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทก็แล้วแต่ไป เมื่อเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
เวลาคุณไปจ่ายค่าแรงให้กับเขาเนี่ย คุณก็จะมีภาษีซื้อเกิดขึ้น และเอาภาษีซื้อนั้นไปหักกับภาษีขายของคุณทุกๆเดือนได้
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ คุณก็บอกว่า แล้วเงินประกันผลงานเนี่ยต้องคิด แวต และ แท็ก ด้วยไหมคะ ปลอพอดีหนูเพิ่งมาทำงานจากคนเก่าค่ะ คือกำลังถามว่าเงินประกันผลงานเนี่ยจะคิด แวต และ แท็ก ด้วยไหม
เงินประกันผลงานก็คือเราเป็นผู้
รับจ้าง
รับจ้างใช่ไหมคะแล้วเงินประกันผลงานนี้ก็คือผู้ว่าจ้างหักเงินประกันผลงานเรา
อืม
อย่างนั้นใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องคิดแวตนะคะ
ต้องคิดแวต
ใช่ค่ะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเขาก็จะเงินประกันผลงานยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเอ่อทำงานจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะจ่ายอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำนองนี้ต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องคิดแวตเมื่อคิดแวตแล้วก็ต้องหักภาษีหักหน้าที่จ่ายเหมือนกัน
อืม เพราะมันก็ถือเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมก็เลยต้องคิดแวตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ คุณมีอีกหนึ่งย่อหน้า โดยปกติทางบริษัทเนี่ยเบิกค่าแรงงานกับผู้ว่าจ้าง ผู้ว่าจ้างจะให้เขียนบิลโดยเอาค่าแรงงานบวกแวตด้วยค่ะ และหักณที่จ่ายด้วยค่ะ และผู้ว่าจ้างให้เขียนบิลเงินประกันผลงานด้วยบวกด้วยแวตและหักณที่จ่ายปกติ
ค่ะ
เลย ทั้งๆที่เงินนั่นเราไม่ได้ แต่ผู้ว่าจ้างให้เขียนให้เขา ผู้ว่าจ้างจะหักเงินประกันผลงานเราทุกงวดงวดละ ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
และเหมือนกับเงินที่เราเบิกเป็นค่าไม้ค่านั่งร้าน ผู้ว่าจ้างจะหักแวตหักหน้าที่จ่ายเหมือนเวลาเบิกค่าแรงเลยค่ะ แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเลยอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน เอาประเด็นคำถามแรกก่อนเลยที่ถามว่าเนี่ย ที่ผู้ว่าจ้างเขียนบิล เอาค่าแรงงานบวกแวตด้วยค่ะ และหักหน้าที่จ่ายด้วยค่ะ
อันนี้เอ่อเข้าใจว่าผู้ว่าจ้างนะคะน่าจะให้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 คุณเนี่ยนะคะในฐานะผู้รับจ้างเนี่ยออกเอกสารโดยให้เขียนแวตค่าแรงลงไปในนั้นด้วย
อืม
นะคะเขียนมีค่าแรงเท่าไหร่มีแวตเท่าไหร่แล้วก็หักหน้าที่จ่ายด้วย
ครับครับ
นะคะแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือมีประกันผลงานนะคะประกันผลงานเขาก็บอกว่าผู้ว่าจ้างก็ให้ให้คุณอีกนั่นแหละบอกว่าคุณจะต้องออกเอกสารว่านี่คือเงินประกันผลงานนะกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นเงินเท่าไหร่แล้วเป็นแวตเท่าไหร่แล้วก็ต้องหักหน้าที่จ่ายตามที่ได้กล่าวไว้แล้วเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ
อืม ก็แปลว่างานที่คุณมารับจากคนเก่าเนี่ย เขาได้มีการทำถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่คุณถามว่าแบบนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์ขอบคุณค่ะปลรบกวนด้วยนะคะ ก็ถือว่าเขาทำถูกต้องแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
และสรุปจากคำถามของคุณนี่ผมให้ประโยชน์อะไรกับคุณบ้างครับเนี่ย
<laughs>
อ๋อประโยค ประโยชน์แรกก็คือว่าถ้าเกิดคุณต้องการมีภาษีซื้อไปหักกับภาษีขายที่คุณมีอยู่มากทุกๆเดือนเนี่ย คุณก็ควรจะต้องไปจ้าง คนที่คุณจะไปจ่ายเงินให้กับเขาเนี่ย ให้เขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มซะ คุณก็จะเอาภาษีซื้อไปหักกับภาษีขายได้ และภาษีที่คุณจะต้องส่งสรรพากรก็จะน้อยลง
น้อยลง
อ่า อันนี้นะครับ ย่อหน้าของคุณตอบแล้วนะครับ ส่วนย่อหน้าที่สองที่พูดถึงเรื่องผู้ว่าจ้างให้ออกบิล พวกนี้เนี่ย ตั้งแต่แวตหักหน้าที่จ่ายแล้วก็เงินประกันผลงานนั้น ก็แปลว่าเขาทำถูกต้องแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ ผมอาจจะตอบช้าไปประมาณสักเกือบครึ่งเดือนนะฮะ เพราะว่ามันมีภารกิจเยอะนะฮะ ยังไงก็ตามวันนี้ก็มาตอบคำถามให้แล้วก็ไม่รู้จะทันการที่คุณต้องการหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่เขาได้มาดูคลิปนี้นะครับ
ค่ะ